หนึ่งปีแล้วที่เราได้ใช้รถไฟฟ้า ซึ่งผมก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่ใช้บริการนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนการเดินทางผมจะใช้รถเมล์นะครับผม ซึ่งผมเดินทางไม่ไม่ไกลหรอกครับโน่นไปสถานีข้างหน้านี่เองแหละครับ ซึ่งก่อนมีรถไฟฟ้าเราก็ใช้รถเมล์แต่บางครั้งรถติดนานกว่าจะถึงนะครับผม บางทีโบกก็ไม่จอดก็มี แต่พอมีรถไฟฟ้าผมใช้รถไฟฟ้าทุกวันเลยเพราะผมดีใจนะครับที่ลาดพร้าวเรามีรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นความฝันที่ชาวลาดพร้าวอยากได้นะครับผม ซึ่งการเดินทางก็สะดวกนะครับ แค่มีบัตรแต่ไม่ต้องใช้เงินเลย เพราะเงินอยู่ในบัตรแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นไปชั้นโดยสารแล้วนะครับผม นี่ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ สถานีเป็นแบบโล่งนะ ซึ่งตอนนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็ให้บริการปกติแล้วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนกระบวนตรงที่หัวหมากนะครับผม เพราะตอนนี้ระบบรางก็ซ่อมหรือไม่ซ่อมก็ปรับปรุงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดินรถปกตินะครับชั่วโมงเร่งด่วนห้านาทีต่อกระบวนเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเขาใส่ใจคนพิการนะครับผม ซึ่งถ้ามีคนพิการแบบเดินไม่ค่อยสะดวกตาไม่เห็นนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะบริการจนถึงกระบวนรถเลย และเวลาลงเขาก็จะแจ้งปลายทางนะครับ แล้วก็จะมีรับจาก กระบวนรถเลยนะครับ ผมเคยเห็นนะครับ ก็พาไปส่งถึงป้ายรถเมล์เลยนะครับ ซึ่งป้ายรถเมล์ก็อยู่ห่างจากสถานีนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ อ่า เจ้าหน้าที่ก็เดินไปส่งถึงเลยครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีร้านทำผมแนวเกาหลีนะครับ ตรงตึกสีส้มนะครับ เดินเข้าไปเลย ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ร้านเฮมาแฮ ตอนนี้รถไฟฟ้ามาแล้วครับ ไป เราไปกันเลย จุดยืนรอนะครับ ให้คนเขาออกก่อนเราค่อยเข้าไปครับ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว แปดสิบสาม Next station ลาดพร้าว แปดสิบสาม ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions.
ผมก็ถึงแล้วนะครับผม เดินทางแป๊บเดียวเอง หนึ่งนาทีไม่ถึงนะครับผม เราก็มาถึงสถานีหน้า Imperial World ลาดพร้าวแล้วนะผม รวดเร็วจริงๆนะครับผม สุดยอด นี่แหละครับ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เอ๊ะ ไม่เหลืองนี่นาอ้อเหลืองที่หัว เอ้ย ซึ่งตอนนี้นะครับตรง Imperial World ลาดพร้าวนะครับ ก็พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับความเจริญของการมีรถไฟฟ้านะครับ เราจะเห็นตึกนะครับ ไกลๆโน่นตรงเจ็ดเอ็ดก็กำลังสร้างอยู่นะครับผม และ Imperial World นะครับ ซึ่งชั้นใต้ดินเขาก็ปรับปรุงแล้วนะครับ และน่าจะมีการปรับปรุงชั้นต่อไปนะครับ ซึ่งข้างบนก็เป็นโรงแรมนะครับผม และตรงข้ามนะครับก็จะเป็นห้างนะครับ เดอะวันลาดพร้าวนะครับผม เนี่ยครับความคืบหน้าของห้างใกล้จะแล้วแล้วมั้ง ซึ่ง ลงจากสถานีนะครับ เราก็จะเป็นบันไดแบบนี้นะครับ ซึ่งบันไดเลื่อนก็จะมีเฉพาะเวลาขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเราขี้เกียจเดินบันไดนี้ก็มีลิฟต์นะครับ มีลิฟต์บริการนะครับ สะดวกสบายเลยล่ะ เนี่ยครับบัตรที่ผมใช้นะครับ เป็นบัตร เอ ที เอ็ม นะครับผมแบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ รีวิวใช้รถไฟฟ้าวันที่ก็เปิดใช้แบบ สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีการปรับปรุงด้านโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยจะเบิ้ลอะไรหนานี้ ความจริงรถนะมัน อ่าดีไม่ดีไม่จะอยู่ที่เสียงนะ บางคนเข้าใจผิดว่ารถเสียงดังคือรถดีไม่ใช่ รถที่ขับแรงเออนั่นคือรถดีนะครับผมเสียงดังนี่ไม่ใช่เลย ท่อมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนคนไอขอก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  เนี่ยครับเดอะวันลาดพร้าวครับ และในบริษัทจัดหาแรงงานนะครับ ต่างด้าวนะครับ ตรงนี้ อยู่ใกล้นี้เลย ใครอยากได้แรงงานต่างด้าวก็มาที่นี่เลยนะ นี่ มาติดต่อ หาได้ที่นี่เลยครับผม ไป คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย อ๋ออีกนิดหนึ่งนี่ อีกฝั่งก็เป็นบ้านน็อกดาวน์นะ ใครอยากสร้างบ้านน็อกดาวน์ก็เนี่ยมาติดต่อได้เลย บ้านหลังเล็กๆ สร้างง่ายกระทัดรัด หรืออยากหากับข้าวก็มาหน้าอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะ ถ้าใครจะใช้รถไฟฟ้าแล้วมีจักรยานยนต์นะครับ ก็มาจอดที่ตรงทางขึ้นสถานีได้นะ ก็มีตัวล็อกไว้ให้นะ เขาบอกกรุณาล็อกนะครับผมที่นี่ จุดจอดจักรยานห้ามจอดจักรยานยนต์อ๋อจุดจอดจักรยานนะครับ ไม่ให้จอดรถเครื่องนะครับผม รถเครื่องเขาก็จอดแบบนี้แหละครับผม แต่สำคัญก็ไม่ป้ายนะครับห้ามจอดขวางทางขึ้นลงนะครับ รถเครื่องนะครับ เพราะมันจะกีดขวางการขึ้นลงของสถานีนั่นเอง แต่จอดบริเวณข้างๆนี้ได้นะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจคนเราเนาะ นี่ ข้ามถนนต้องข้ามตรงนี้นะ ตามที่จริงแล้ว นี่ ตรงนี้ก็มีทางนะ ใช้ทางขึ้นลงนี้ก็ได้นะ ข้ามเนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะ แต่ยอมเสี่ยงที่จะข้ามตรงนี้ครับผม เออ เอาก็สิ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานี่มันอันตรายเลยนะ น่ะ ซึ่งชั้นใต้ดินของ Imperial ก็ปรับปรุงใหม่แล้วนะเนี่ย ก็มีของขายเยอะเลย ว่างๆก็แวะมาได้นะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้จริงๆครับ บ๊ายบาย